นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับนางนาฏฤดีเผื่อนอุดมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจนายสุรทินชัยชมพูหรือว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อเรียกกันว่าคุณลุงสุรทินนะครับเป็นมือเจาะน้ำบาดาลในภารกิจช่วยเหลือทีมฟุตบอล 13 หมูป่าที่ติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายเมื่อปี 2561 คือล่าสุดเนี่ยลุงสุรทินท่านป่วยติดเตียงมานานเกือบ 5 เดือนนะครับหลังจากประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ในบ้านที่ตำบลบ้านสากรอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่อาการก็เริ่มดีขึ้นสามารถยิ้มและพูดคุยได้บ้างมีครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิด ทางผู้ราชการจังหวัดได้นำสิ่งของจำเป็นแล้วก็เงินช่วยเหลือมอบให้พร้อมกับให้กำลังใจขอให้หายป่วยโดยเร็วชื่นชมในความเป็นจิตอาสาและคุณงามความดีที่สร้างเอาไว้แล้วบอกว่าก็เป็นความดีที่หลายๆคนน่าจะจดจำกันไปได้อีกนานเลยครับ ทางคุณลุงสุรทินถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะน้ำบาดาลมานานกว่า 30 ปี คลิปนี้ที่หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะครับคุณผู้ชมท่านก็เป็นนายกสมาคมน้ำบาดาลไทยด้วยนะครับเคยนำทีมและเครื่องมือเข้าไปช่วยลดระดับน้ำในถ้ำหลวงจนมีส่วนสำคัญในการช่วยชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง 13 คนและได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในวีรบุรุษของเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยนะครับ